เออได้ละ
อืมถ่ายเฮาพี่
สวัสดีค่ะ
เด้อ
วันนี้มากินกินเอ่อกินข้าวกินกินลาบ กินก้อย กินเขาเอิ้นหยังวะนี่
ลาบเลือด
ลาบเลือด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา สดให้เบิ่งหน่อยดู แล้วก็มีตำปูม้า กินกันสี่คนเนาะ
ปากแน่หมอนี่ครับ
ทักทายกล้องหน่อยเร็ว
เอาบ่มักกล้อง
ฮัลโหล
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
โจยาไปปิงปิงอยู่เนี่ยนะ
หัวหน้า สบายดี ได้เรื่องเลย
เจไฮ
เอามันดีๆหน่อยได้ไหม
ฮัลโหล
มื้อนี้เขามาเฮ็ดหยัง กินหยัง อ่าว่าหน่อยดิ
โอ้ จ่าตะแกงจ่าตะเลีย
โอ้ตาย เอาพูดมันดีหน่อยมื้อนี้มากินหยัง
น่าคือบอกจ่าจ่าตะแกงจ่าตะเลีย จ่าด้วย แอมเบอร์
อะไรเรื่องเลยเนาะ นะครับลาบเลือดครับ
มาเด้อจ้า ลาบเลือดสัน
อยู่เด้อ ไว้ใกล้หอยเนี่ยเบิดนะ
แล้วเดี๋ยวกดเข้าไปติดตามเราจะเห็นตัวเองนะ มี มีผู้สาวมานำผู้หนึ่ง
แซ่บแซ่บ กระมูลเอาเวนบ้านน้องไส้โอ้ยอกเลยทั้งเอาเวนทั้งบ้านมันตาย
เธอพูดให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
กระมูลเอาเวนน้องชัย มูลไม้
ไม่ละ ไม่ละ
ดูหุ่นแต่ละคนกินข้าวสิ
เด้อครับมาเด้อมันจะน่าแซ่บ
อันนี้ผู้พันตึง
เอาโชว์กล้องสักคำหน่อย เอาอะไรดี
มีคนมาเบิ่งอยู่เหรอ
มานี่ มานี่
นี่ครับ
ใส่กล้องสิคะคุณ เออ
เนื้อสดๆ
ได้ไป
ไล่ตีเอางัวอยู่กลางทุ่งวงหนึ่ง หวานจ้วยจ้วยเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเอานะ แซ่บหลายนัวหลาย
หันหน้ามาใส่กล้องสิ เอา
อันนี้ตับหวาน
ผู้ใดบ่เคยกินไปกินเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นนหม่วงคำดินดำน้ำชุ่ม
กินอยู่ห้องเนาะนี่ก็ได้ห้องเขาเอง
บ่แม่นได้ห้องเช่าได้
อืมห้องเช่าค่ะละ ปูมา
สิบบัตรจะได้นี่
อันนี้คักเลยได้เนี่ย
โตไม่ใหญ่หรอก
อืม
คักเลยหมอว่า บ่ชิมบ่ดูกินแล้ว
อันนี้นะ
อืมบ่แล้ว
น้ำจิ้มมันบอนโบเคไปเลย
แม่
อย่างสุดยอดเลยแซ่บครับ
อันใดบ่โอเค
น้ำจิ้ม
อ๋อ ดูลาบเลือดนี่ อือหือเลือดแดงอ่ำเชีย
คำนี้เพื่อ เอฟ ซี ที่กดติดตามกด subscribe ห้าหมื่น sub สลองคำนี้
เบอร์แหละ
เด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันอยากให้พี่น้องได้กินน้ำอยู่ ว่างๆก็มากินน้ำเด้ออยู่ต้นม่วง
ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว
นี่ก้อยบางนาวเนาะ ต้มแซ่บบ่
ออกสมๆ
อืม
น้ำมันกินได้ น้ำมันกินได้
นี่นี่รับเลือดนะ
อืมตัวเย็น
มันก็เป็นอาหารบ้านๆเนาะมันก็ไม่ได้หรูหราอย่าง
ขอโทษขออภัยน้ำพูดที่พวกกินดิบเด้อพี่น้อง
อันนี้เขาเรียกว่าอาหารอย่างอาหารอาหารพี่ปอบบ่ <laughs> ปอบหยิบ
แม่นได้คนนะ
<laughs> ใส่ ใส่มือหยิบ
อาหารเสือ
อ๋อนี่นี่นี่เนี่ยเธอเอาจานนี้ออกดิ เธอให้ดูจานนี้
ผู้ใด
นี่จานนี้น่ากิน
ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษ
น่าสน
จางบอกกระลำ
ขออภัยนำหลายๆผู้ใดบ่กินก็อย่าไปหัดกินเด้อพี่น้องอันนี้กินแต่มาพ่อแม่พากิน
เอาวะ
แม่นว่าพอให้ว่ากิน
ตักก็ได้
ของหมักมันไม่ตัก
นั่งไหมนั่งไหม
บอเดี๋ยว
เอาป้าก็กิน
กินกินถ่ายคลิปก่อน
ตับหวาน
เราบ่ต้องไปช่อน้ำ มือกล้องนะครับมีนาทีกินต้องกินได้ ก็ได้เหลือมือกล้องได้กิน
กินกินคูเมอร์ก็ได้ในตับหวานนะ
แม่นละ วันเคยเห็นไปตลาดก็ไปวัน
นี่ก็บรรยากาศในห้องเนาะ ห้อง อยู่เรียบง่าย
ลองดูจะโตนะมีจะโตนะ
หวาน
บอก ผมเคยกินไม่เจอกินแล้วจะโต
กินเลยกินเลย
กระปูกระปูกระปูมาก
อ้าวเนี่ยคือออกมาพี่
ปูม้า
กระปูหมักไว้ได้เนี่ย ปูมากเขาหมักไว้ได้
มานะ
ยังไม่กินกระปู มาเลยครับจวดๆมาเลย
แต่ไม่ช่วยจุ
มาเด้อพี่น้อง
นี่ลาบเลือด หัวนอนสตม
<laughs>
ละเดียว ก็ถึงเงาในท้องแม่ บ่ถึงเงาบ่กิน
พริกในตู้หันเลย พริกขี้หนู มาเด้อมาเด้อกินข้าว
อันนี้ไม่อย่างอันนี้ดอกจอก
<laughs>
อย่างชิ้น ชิ้น ชิ้นหมดเลย ชิ้นชิ้น
เป็นยัง เผ็ดบ่
ว่าโมมีแน่ถอน
แนวถอนอยู่ใส่ บ่มีบ่มีน้ำชาเนาะมื้อนี้ <laughs> มีแต่อย่างว่าน้ำน้ำบริสุทธิ์ <laughs> น้ำขาวๆบริสุทธิ์
อันเนี้ย มันมีอะไรบูดอยู่
กล่องข้าวเบลอเทอเลยเนี่ย
เปิดงานไหม เปิดงานไหม
อืม
มียังโบดป่ะ
อืม
เขาใส่ส้มเด้
นั่นแหละประมาณส้มมาก
หืม ว่าสั้นล่ะ
สมประช้างใช่ มามาลองมึงดูสมอีหยัง
กินนะหายใจเบิ่งนู้นน่ะ
แม่ แม่เห็นเลย
อืม
บ่
คือคือมีแนวคนโหดเนาะ
เอาว่าสั้นน่ะของเฮาของเฮาสิกินได้ จานนี้น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แซ่บคือเก่าบ่มีน้ำบูดน้ำเน่าดอก
เดี๋ยวมาชิมดู
แต่แนวแซ่บ
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
ใส่แล้วนะ
อืม มะนาวบูดบ่
อืม
มะนาวแบบมะนาวบ่สดเนาะ อ้าวหัวหน้า
แม่แม่เออโอ้ยเบิ่งแล้วพี่น้องผม
หัวหน้า หัวหน้าไม่หันหน้ามาเลย
เตรียม
เว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อมือใหม่
บุขักเนาะ
อืม
มันคือซอยจุเนาะ เป็นซอยจุกินนะครับ คือว่า
น้ำจิ้มบ่ค่ะ
อย่างกันแล้ว
บ่คือเพียบ่คือเฮาเฮ็ดเองเนาะ
คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กด สั่นกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคน
ไทยโบราณโอ้โห คำสุดท้ายอำลาพาจากพี่น้องนี่ ตับหวานนี่
บ๊ายบายกล้องหน่อย